นะคะสำหรับตัวแบบฝึกหัดเรื่องการดุลสมการรีดอกซ์นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อขออนุญาตไปเลยนะคะข้อที่หนึ่งนะคะเอ่อเด็กๆจะเห็นว่าในกรณีที่เป็นข้อสอบ choice อ่ะวิธีการดุลสมการที่เหมาะสมก็มักจะเป็นการดุลโดยใช้เลข oxidation เพราะว่าใช้พื้นที่น้อยเนาะก็หาว่าอ่าเลข oxidation แต่ละตัวมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็หาคู่เพิ่มคู่เลยลูกคู่ลดนะคะแล้วก็คูณไขว้ได้เลยในกรณีที่หนึ่งในกรณีข้อหนึ่งเพราะว่าไม่มีตัวห้อยใช่ไหมคะนักเรียนก็จะสามารถบอกได้ว่าตัวสัมประสิทธิ์นะคะของ A และ B ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งกับอะไรลูกกับสองอันนี้ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะถ้านักเรียนมองจอไม่เห็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปย้อน ต่อไปค่ะในข้อที่สอง เขาถามว่าครึ่งปฏิกิริยานะคะอันนี้เป็นครึ่งปฏิกิริยา reduction ถามว่าสังเกตจากอะไรเด็กๆเห็นอิเล็กตรอนอยู่ฝั่งสารตั้งต้นก็ต้องทราบเนาะ เพราะนั้นนะคะเขาถามว่าครึ่งปฏิกิริยาเนี้ยค่ะเมื่อใช้ไดโครเมตนะคะ ซี อาร์ สอง โอ เจ็ด สองลบเนี่ยหนึ่งโมลข้อใดถูกต้องเพราะฉะนั้นเด็กก็ต้องกลับไปดูที่การดุลสมการซึ่งข้อนี้สามารถดุลอะไรได้เลยลูกอะตอมซ้ายขวาได้เลยนะคะไม่ต้องดุลแบบอะไรคะเพิ่มลดเพราะว่ามันเป็นครึ่งนะคะข้อดีของการดุลแต่ละครึ่งก็คือหนูดุลได้เลยนะคะว่าจะเติมเลขอะไรเพื่อให้อะตอมซ้ายขวากับประจุซ้ายขวามันเท่ากันพอดุลเสร็จแล้วนะคะนักเรียนจะได้สัมประสิทธิ์หน้า H บวกคือสิบสี่แล้วก็หน้าอิเล็กตรอนคือหกคำตอบก็เลยเป็นข้อสี่อันนี้ผ่านนะคะต่อไปค่ะในข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะครูปามีดอกจันเพราะอะไรเพราะว่าจะเป็นลักษณะข้อสอบที่นักเรียนจะเจอนะคะในการสอบแล้วก็จะค่อนข้างเสียเวลาในการคิดนะคะแล้วก็จะมีจุดให้นักเรียนระวังอย่างเช่นอ่าเขาถามว่าข้อใดเป็นสมการรีดอกที่ดุลแล้วถ้าเราพิจารณา choice ในข้อที่หนึ่งจะเห็นว่ามันจะมี O อ่ะไม่เท่ากันก็คือจบนะคะ choice ในข้อที่สองทุกตัวเท่ากันหมดเลยถ้าหนูดูแค่เนี้ยหลายคนจะถูกหลอกแล้วไปตอบข้อสองเพราะว่าอะตอมซ้ายขวามันเป็นไงกันเท่ากันแต่มันไม่เป็นรีดอกค่ะเพราะว่าไม่มีตัวไหนเลยที่เรียกออกซิเดชันเปลี่ยนนี่คือจุดที่ต้องระวังนะคะส่วนข้อที่สามกับข้อที่สี่อันเนี้ยคิดว่านักเรียนไม่เลือกหรอกเพราะว่ามันเห็นชัดเจนว่าอย่างข้อสาม ซี อาร์ ไม่เท่าข้อสี่ H ไม่เท่านะคะเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยมันไปอยู่ choice ล่างสุดเลยเห็นไหมคะก็คือข้อที่ห้านะคะก็คืออะตอมซ้ายขวาเท่าแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงคู่เพิ่มคู่เลยค่ะคู่ลดอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือไม่ใช่แค่เท่ากันอย่างเดียวแต่ต้องดูว่าเลขออกซิเดชันเปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะคะ ไปต่อนะคะข้อที่สี่เด็กจะเห็นว่าความโหดของข้อสอบในลักษณะแบบนี้ก็คือมันจะโจทย์ข้อเดียวอ่ะแล้วใช้ต่อเนื่องอย่างอันเนี้ยให้โจทย์เดียวแต่ว่าให้ตอบตั้งแต่ข้อสี่ถึงข้ออะไรเลยคะข้อสิบนั่นหมายความว่าถ้าดุลสมการผิดตั้งแต่แรกก็ผิดรวดเข้าใจใช่ไหมคะแต่ว่าหลายคนที่แบบชอบก็คือทำได้คือทำได้เลยนะคะจากข้อสอบนี้นะคะก็บอกแล้วว่าวิธีการดุลที่เหมาะสมที่สุดในข้อสอบที่เป็นแบบปรนัยก็คือการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันนะคะเพราะว่ามันไขว้กันได้เลยนะคะไม่ต้องเสียเวลาเขียนจากทั้งหมดนี้นะคะนักเรียนดุลมาจะได้สัมประสิทธิ์ A เป็นสาม B เป็นสองหน้า X นะคะเป็นแป ด C เป็นสาม D เป็นสอง แล้วก็ Y เป็นสี่นะคะ แล้วเอาทั้งหมดมาบวกกันใช่ไหมลูกก็จะได้ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะข้อห้าเขาถามว่าสมการรีดอกเนี้ยจะมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนทั้งหมดกี่อิเล็กตรอน การดุลสมการรีดอกด้วยวิธีนี้จะไม่โชว์อิเล็กตรอนใช่ปะนักเรียนจะรู้แค่ว่ามันเพิ่มเลยค่ะเพิ่มสองลดสามซึ่งนักเรียนต้องรู้ว่าสองกับสามคอรนอมันคือหกเพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนที่มันจะเท่ากันได้ก็คือเท่าไหร่คะหกนะคะอันนี้คือต้องคิดในใจต่อ นะคะต่อไปนะคะข้อที่หกเขาถามอัตราส่วนจำนวนโมลของ H บวกกับอะไรลูกกับน้ำซึ่งเรียนไปดูจากสมการมันก็คือแปดต่อสี่อันนี้ตอบได้เลยนะคะจากสมการที่ดุล จากนั้นค่ะมาดูข้อเจ็ดข้อเจ็ดถามหาเลยคะสัมประสิทธิ์ของ ซี ยู กับอะไรคะน้ำซึ่งมันจะเป็นสามต่อสี่ใช่ไหมเขาถามว่าถ้า ซี ยู เป็นหนึ่งน้ำก็คือสี่ส่วนอะไรลูกสี่ส่วนสามก็คือมีคณิตศาสตร์นะคะนิดหน่อย จากนั้นค่ะมาดูข้อแปดเขาถามว่าครึ่งปฏิกิริยาใดนะคะ อาริยาใส่แมสด้วย เพราะว่าอ่าครูครูเป็นกลุ่มเสี่ยงนะไม่เสี่ยงโควิดนะแต่เป็นสายพันธุ์ เอ นะคะไข้หวัดใหญ่เพราะว่าลูกครูสองคนน่ะเป็นหมดแล้วนะคะลูกคนโตตรวจเจอเมื่อวันอาทิตย์คนเล็กเนี่ยเพิ่งไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณพ่อเพิ่งพาไปขึ้นแล้วนะคะฟู A นะคะเป็นเรียบร้อยเหลือแม่มันเนี่ยแหละไม่เป็นสักทีนะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อแปดนะคะให้เขียนครึ่งปฏิกิริยาออกซิเดชันนักเรียนต้องรู้ว่าออกซิเดชันก็คือคู่เพิ่มนะคะคู่เพิ่มก็คือตัว ซี ยู กับ ซี ยู เลยคะสองบวกแล้วก็เติมอะไรเข้าไปเพื่อให้ดุลสองอิเล็กตรอน ข้อที่เก้านะลูกเขาถามว่าข้อใดเป็นสมการรีดอกที่ดุลแล้วนะคะประจุผลรวมมีค่าเป็นเท่าไหร่เพราะนั้นบวกหกมาจากไหนมาจากตรงนี้ลูกนี่ไงเวลาเราเช็คอะค่ะ C ตัวแรกเป็นศูนย์ใช่ไหม เอ็น โอ สาม ประจุลบมีสองตัวก็เป็นลบสอง H มีบวกมีแปดตัวก็เป็นบวกแปดเพราะฉะนั้นบวกแปดกับลบสองก็เลยเหลือบวกหกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อะไรเหมือนกันบวกหกนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็ถามเลขดุลสมการรีดอกนะคะก็จะเป็นสามต่อสองต่อสามต่อสองนะคะอันนี้ก็จบนะแบบฝึกหัดนะภาคบ่ายนะคะวันนี้ที่เจอกันเราจะได้ขึ้นเลยลูกอ่าตัวชุดกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนซึ่งหลายคนเมื่อกี้พูดมาแล้วว่ายังไม่ได้ทำเลยหลังเรียนเรามีเวลาสิบนาทีซึ่งถ้าให้นักเรียนทำหลังเรียนตอนนี้ก็อาจจะไม่ทันนะคะ ก็เอาเป็นว่า ทำไปเถอะนะคะผลวิจงวิจัยก็คงมั่วซั่วไปหมดแล้วเพราะว่านักเรียนไม่ไม่ให้ความร่วมมืออ่ะคือถ้านักเรียนไม่ทำมามันก็จะไม่รู้นะคะแต่สำหรับใครที่ทำมาเดี๋ยวเราจะเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะครูไม่ได้เฉลยละเอียดทุกข้อนะแต่อย่างข้อที่หนึ่งอะค่ะมันจะมีจุดที่เพื่อนห้องห้าเจอก็คือในสมการนี้อะไรหาย เอช ทู โอ หายนะคะถ้านักเรียนดุล เอช ทู โอ ใส่เข้าไปก็จะทำให้สมการนี้ทุกตัวเท่ากันแต่ถามว่าถ้านักเรียนไม่เติมนักเรียนก็สามารถหาคำตอบได้เพราะคำตอบมันถามแค่สัมประสิทธิ์หน้า A กับอะไรลูกกับ C ซึ่งเราหาคำตอบได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะส่วนข้ออื่นๆก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการอะไรลูกดุลสมการนะคะแล้วก็อย่างตัวอย่างข้อสามครูปาก็บอกแล้วเป็นแบบคอมมอนของข้อสอบที่ชอบออกนะคะว่าข้อใดเป็นรีดอกที่ทำไมคะดุลแล้วอ่ะ มาดูเฉลยค่ะ ชุดที่สองมีเฉลย อ่ะนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่สี่นะคะใครที่ทำมานักเรียนจะต้องทำก่อนเรียนกับหลังเรียนชุดที่สองมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อ่ะตรวจเลยแล้วเดี๋ยวครูปาขอคะแนน มองเห็นไหม ก่อนเรียนได้น้อยไม่เป็นไรใช่ป่ะแต่ถ้าหลังเรียนได้น้อยนี่เครียดเลย <laughs> ต้องโทษครูผู้สอน หรือถ้าใครรู้สึกว่าเออยังไม่ได้ทำมาเลยแล้ว อาจจะถ่ายเฉลยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวนักเรียนค่อยบอกคะแนนครู ครั้งหน้านะคะ
ได้ใช่ไหม
ได้สิคะ ดีกว่ามั่วดีกว่าคนมั่ว
ดูนี่
เอาเป็นว่านักเรียนถ่ายรูปไว้แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวครูปาขอเฉลยตอนเที่ยงครึ่งเลยนะขึ้นมาแล้วขอทราบคะแนนเลยนะคะ สำหรับในชุดที่สองจะมีอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้านี้อย่าลืมทำมานะคะแล้วก็ส่งก็จะเป็นอันจบชุดที่สองนะคะเที่ยงครึ่งครูปาจะขอคะแนนก็คือจะถามเลยไม่บอกเฉลยเลยนะก็คือเปิดมาเวลาถามว่าคะแนนก่อนเรียนกับหลังเรียนชุดที่สองอะเรียงเลขที่ตั้งแต่เลขที่หนึ่งไปถึงเลขที่สี่สิบมีค่าเป็นเท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ตอบนะสำหรับคนที่มานะคะ